สวัสดีครับโอ้โห
นี่เอาไปเปิดหน่อย
เนื้อถ่าย สวัสดีครับผมโจ
เออ วันนี้ครับเราจะไปนี่ไปเที่ยวไหนนะ ไม่ไปอุบลหรอ
กูทำพ่อไอ้เหี้ย
ไม่ออกครับหยาบยังไม่ต้องลงยูทูบ
มึงกระตัดออกใน
ถ่ายแล้วเอาลง story นะ มาแล้ว
น้ำตาล็อกแรกกันไป ทำอะไรทำไมถือว่า
ตอนนี้ก็ถึงเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสัตว์น้ำบอก
สวนสัตว์น้ำบ้านมึงสิกูก็ควาย
ตอนตอนน้ำยังไม่ท่วมแม่งลงไปได้อีกหลายขั้นเลย
เหรอ
ต่อไปเราก็จะไปโลตัสนะครับ เพื่อไปเดินเล่นแล้วก็กินฮอปพอปนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โลตัสสาขาศรีสะเกษมาทำอะไรครับ
กินข้าวหิวข้าว
มาแดกฮอตพอตโกโก้
โกโก้ด้วย
มาเพื่อมาถ่ายรูป
ตั้งให้กูเอง
อร่อยนะครับ
ดูปฐมอ่ะ
ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่สวนสมเด็จนะครับตอนนี้เรามากันกี่คนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ยจอนจอนแนวแนวนอนแนวนอน
พูดพูดนับว่าได้จ๋า
ตอนนี้ก็อยู่สวนสมเด็จนะครับผม
เย้อากาศที่สามคนได้เย้
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ นี่เรามาถึงกันแล้วนะครับผม
เขาตะบูหัวเราะหนักเห็น
ตอนนี้เราอยู่ที่สวน
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะลงรถกันนะครับ
เอาเลยครับผม
ไม่ โอ้โห
เป็นหนึ่งเป็น
คุณจำได้เพียงแค่
นี่ถือก่อน
อีสานวัฒนธรรมบ้านเราบ้านผมเรียกศาสตร์นะครับ
มึงอย่าบ่าไป
ภาษาไทยเรียกเสือ
ไอ้ป้ามึงถือกล้องนี้
ภาษา
ไปครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางเข้า
มึงล็อกรถยัง
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
บ่ค่อยหอดไปเรียกอากาศบูมันเลย
ครับ เย็ดน้ำเย็ด
เย็ด
ห้ามนั่งห้ามนั่ง
มันจะการมันก็ไปใต้ด้วยนะเพื่อน
แน่นอนนะ
ไปใต้กระบาดเนี่ยนะแมงไม่เห็นอย่างเนี่ย
เฮ้ยนกแก้วเห็นไหมทำไมนะมิเฮ้ย
นะครับผมสัตว์ตัวแรกนะครับ
สัตว์ตัวแรกที่เจอนะครับผม
ตัวแรกนะครับนี่ครับดูนะครับโอ้
โอ
มันลอยที่ใต้พุ่มไม้
้ โอ้
เดี๋ยวเมื่อกี้เอาเมื่อกี้เราหัวหลุด
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรเฮี้ยน
เฮ้ย
เนี่ยมันงง เพื่อนควรใส่นะครับไตเติ้ล
บอกแล้วก็ปูสานอนปะ
น่าบอกอย่างนี้นะ
นกเขาแมวใหญ่
บางทียัง ยังไประวังหน่อย
มันครับกูพูดไม่ผิด
ฮิปโปจระเข้หลุดแล้ววะมันจะว่าจะพุ่งหนีมาไปเต้นอยู่ข้างหน้า
มาถึงเพิ่งเตะเลย
เฮ้ยจระเข้
เตะพวกมึงเนี่ยเฮียมามาใช่ไหมเลยตัด
ว้าวคำชะโนดด้วยนี่ มือรับแรของพญานาค
แม่งยังมันนี่กินหอดหกปีที่แล้วเด้มึงหนีนี่
ไม่ถึงไม่มาเที่ยวนะ
เป็นอย่าง
ถูกไว้หลุดลุ่มสีมองนี้
โอ้ยเย้ เสียงฟาสโดดังเลยวะ
จะบอกอะไรแน่นะครับ ผัดอร่อยมากนะ
หลอกคนขาวๆแกใส่จักหน่อยซับเด็กแหลกลาบนี่ติมันมีกงซื้อ
มานี่มานี่เอานี่เอา
อะไรเหลือมนุษย์ยำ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 
เฮ้ย
ตาแม่งมองข้างๆอะมึงมึงโฟกัสกูไหมเนี่ย ไอสัตว์
มึงเนี่ยไผ
เฮียหน้าอย่างเฟี้ยวไอ้เคดัดฟันไหวเฮียนี่
ตัวเหี้ยอะไรวะด่า
ดัดฟันไหมพี่ชายโวยวายเย็ดแม่
มันคือตัวอย่างวะเนี่ยพิทบูเหรอ
อันนี้คือบูดา
นี่มันเล่นของมี่มันเล่นของ
กูกลับไปจะไป
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเฮ้ยเย้เย้เขินมาเขินมาเขินมาเขิน
เย้ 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 เย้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 
เฮ้ยน่ารักจุกจิก
ทำไมไม่น่ารักเหมือนตัวที่
ที่นวดแม่
เอ้ยเดี๋ยวหยิบมาหยิบมา
ที่นวดหน้าเหรอ
มันเป็นไม้หรือเปล่า คุณปาล์ม
จะอ่านเนี่ย
ไอโคล่าเฮ้ยเงินเข้าแล้ว ไปละ นี่